พี่วีมีมาจัดให้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถครอบครัวพี่วีแนะนำครับ isuzu mux สามจุดศูนย์ Navi ปีสิบแปด เลขไมล์คันนี้แสนกับ สองพัน เท่านั้น เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้สีขาวมุกสภาพสวย ออปชั่นมีมาให้ครบจบแน่นอน ในส่วนของภายในสะอาดสะอ้าน รอบคันสภาพสีเต็มทั้งคัน พี่ๆสนใจดูคลิปนี้ของพี่วีนะ รับประกันเลยครับว่า isuzu mux สามจุดศูนย์ Navi คันนี้ตอบโจทย์ทุกครอบครัวแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามพี่วีรถดีเกรด A กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิวรถของบริษัทเพชรยนต์นะ โดยมีพี่วีเป็นผู้นำเสนอในส่วนของรถครอบครัวนะครับ วันนี้จัดหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับ isuzu mux สามจุดศูนย์ Navi ตัวนี้นะครับปีสิบแปด ตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าเลขไมล์แสนต้นๆนะแสนกับ สองพัน เท่านั้นเอง กับราคาที่ต้องบอกว่า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเจ้าของรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบรนด์ isuzu แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย ออปชั่นมีมาให้ครบครบเลยนะครับ สภาพภายนอกภายในสวยกริบแน่นอนสีขาวมุก เดี๋ยวพี่วีพาไปทำความรู้จักกับเจ้า isuzu ตัว สามจุดศูนย์ Navi คันนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ากระจกยังคงเป็นกระจกของ isuzu เดิมนะ ในส่วนของลักษณะตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าสภาพสวยกริบแน่นอนนะครับผมครับของเจ้า isuzu mux สามจุดศูนย์ ตัว Navi นะ ด้านหน้าไฟหน้าโคมใสกิ๊กทั้งคู่แน่นอนนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับตัว Daytime Running Light มีมาให้ครบถ้วนแน่นอนนะ ลักษณะของตัวไฟต้องบอกว่าไฟเดิมแท้โรงงานนะครับ ผมใช้งานได้ตามปกติเลย ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วคู่หน้านะครับ สภาพสวยเลย ลักษณะของตัวชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตัดในส่วนของตัวสีทูโทนนะครับผมมีสีเทาตัดกับตัวสีขาวมุกตัดในส่วนของตัวกระจังหน้าด้วยสีโครเมียม สัญลักษณ์โลโก้ isuzu ตัวใหญ่ๆ แบบนี้สวยกริบแน่นอนนะครับผมที่สำคัญที่พี่วีอยากจะนำเสนอก็คือตัวกันชนหน้านะครับ พี่ๆลองสังเกตนะ กันชนหน้ายังคงแนบชิดสวยๆนะครับ ไม่มีเบียดนะ ลักษณะของตัวเส้นระหว่างตัวชุดกันชนกับตัวตัวโครงสร้างรถเนี่ยสภาพระยะยังสวยๆแบบนี้เลยนะ ลักษณะของตัวล้อแม็กนะครับได้มาเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับ สภาพสวยไม่มีเบียดแน่นอน แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะ รัดมากับยางต้องบอกว่าพอใช้ได้ เอส ยู วี ตัวนี้พร้อมใช้งานแน่นอน พี่ๆได้ไปก็ใช้ยาวๆครับผม ลักษณะของตัวโครงสร้างด้านล่างก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมนะ กระจกเลี้ยวซ้ายขวาหุ้มโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ มีตัวฝาครอบโครเมียมมาติดตั้งเดิมแท้มาจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของตัวรถเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเดิมแน่นอน ในส่วนของตัวกระจกรอบคันนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าติดฟิล์มมาให้แล้ว พร้อมใช้งานกุญแจเป็น Keyless Smart Entry นะ ลักษณะของตัวรถโครงสร้างเนี่ยต้องบอกว่าได้เดิมทุกอย่างจากโรงงานนะครับ สปอยเลอร์หางหลังมีมาให้ครบ ไฟเบรกดวงที่สาม ใช้งานได้ตามปกติ ใบปัดน้ำฝนทุกอย่าง บริษัทเพชรยนต์ตรวจเช็คให้หมดแล้ว พี่ๆได้ไปก็ใช้งานสบายๆยาวๆแน่นอนนะ เดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวประตูฝาท้ายนะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ไฮไลท์ของเขาก็คือการปรับพับเบาะในส่วนของผู้โดยสารภายในห้องโดยสารนะครับ โดยเฉพาะตัวเจ้า isuzu เนี่ยสามารถปรับพับได้เรียบไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นที่การจัดเก็บเนี่ยมีเยอะมากแน่นอนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวพื้นที่ภายในเห็นไหมครับว่ามีจอกลางมาให้ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์สายรถครอบครัวจริงๆนะ เพราะว่าการใช้รถครอบครัวหนึ่งคันตอบสนองการใช้งานเดินทางไกลๆ เดินทางนั่งเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่การจัดเก็บตัวนี้สำคัญแน่นอน ด้านหลังมีในส่วนของตัวช่องเก็บอุปกรณ์จุกจิกนะครับ มีมาให้ครบๆแบบนี้ พร้อมใช้งานเช่นกัน ลักษณะของตัวชาร์จไฟมีมาให้แบบนี้นะครับผม พร้อมใช้งานแน่นอน พี่ๆซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ฝาท้ายครับตัวนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ สีเดิมแท้โรงงานนะ ยังไม่เคยถอดเคยแกะทำสีแน่นอนนะครับ ประตูฝาท้ายไม่เคยมีการถอดแน่นอน โครงสร้างเดิมนะครับผม รางน้ำด้านข้างนะครับ จุดเม็ดอาร์คสวยๆอยู่ครบๆไฟท้ายเดิมแท้โรงงานแน่นอนทั้งสองข้าง ซื้อรถกับพี่วี ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รถคุณภาพสวยเกรด เอ แน่นอน เพราะทุกคันเราคัดมาให้แล้วกับมือนะครับผม ตรวจแล้วตรวจอีกกว่าจะส่งมอบถึงมือคุณลูกค้ารับประกันได้เลยว่ารถสวยๆแบบนี้มีมาให้แน่นอนนะครับผมเห็นไหมครับ แผงด้านในคอนโซล ลักษณะตัวรถเนี่ยจะเป็น two-tone นะ ตัดสีน้ำตาลกับสีเบจ สีเทากับสีเบจ สีเบจโทษทีครับผม ตัดกับขอบลายไม้สีน้ำตาลนะครับผม รวมไปถึงหน้าจอทัชสกรีนตัว Navi มีมาให้แล้วครบๆ แอร์เป็นดิจิตอลแบบนี้ ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้ กระจกเป็นกระจกตัดแสงไฟฟ้าด้วยนะ กระจกมองหลัง ลักษณะของพวงมาลัยเป็น multifunction ควบคุมทุกการใช้งานภายในรถ ต้องบอกว่ารถคันนี้คุ้มค่ากับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแน่นอน เบาะคู่หน้านะครับ เป็นไฟฟ้าหนึ่งตัวข้างคนขับ ข้างคนนั่งข้างๆ เป็น manual แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานแน่นอนนะครับ เปิดให้ชมในส่วนของตัวเบาะแถวที่สองครับ เบาะแถวที่สองเห็นไหมครับว่าลักษณะแผงข้างประตูภายในทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่สีก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ สีขาวมุกนะครับผม และได้เป็นตัว Navi สาม มจุดศูนย์ พร้อมลุยทุกที่แน่นอนนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจมองหารถครอบครัวไปใช้งานดีๆสักหนึ่งคัน พี่วีอยากจะแนะนำจริงๆนะครับ คันนี้มีติดตั้งพรมกระดุมมาให้แล้ว รอบคันไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ ชุดนี้ก็หลายพันบาทอยู่ สมควรคู่ครองกับพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับภายในรถนะครับดูไปแล้วเดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ ต่อในส่วนของตัวด้านหน้ารถนะครับ เปิดฝากระโปรงให้ชมนะ ขุมพลังของเจ้า ดี ดี ไอ สามจุดศูนย์ ของ isuzu ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับว่าห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน การใช้งานต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าของเดิมถนอมมากนะ ลักษณะของตัวอุปกรณ์ชุดน็อตต่างๆ เห็นไหมครับว่าน็อตฝากระโปรงก็ยังคงเดิมแท้แน่นอนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวด้านข้าง แก้มซ้ายขวาต้องบอกว่าสีเดิมแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยมีการถอดแกะแน่นอน ไฟหน้าทุกอย่างเดิมแน่นอน พี่ๆมั่นใจว่าซื้อรถมือสองนะครับผมไม่ต้องไปกังวลในส่วนของตัวโครงสร้างอุปกรณ์ที่ให้มากับตัวรถนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกับป้ายแดงนะครับ แต่เพียงแค่การใช้งานมีการใช้งานมาแล้วเท่านั้นนะ และอย่างยิ่งบริษัทเพชรยนต์ดูแลตรวจสอบมาตรฐานรถทุกคันเข้ามาให้แล้ว พี่ๆมั่นใจได้เลยว่าสามารถนำไปใช้ต่อได้ในชีวิตประจำวันจริงนะครับผมเห็นไหมครับว่าลักษณะของฝากระโปรงเม็ดอาร์คลักษณะของป้ายที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ครบ และที่สำคัญที่อยากให้ดูนะ ตัวนี้ครับผมป้ายเพจเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์บอกชื่อรุ่นบอกสำคัญของรถคันนี้นะครับว่ารถคันนี้ชื่อรุ่นอะไรผลิตที่ปีไหนทุกอย่างอยู่ครบแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือมาตรฐานที่บริษัทเพชรยนต์เลือกสรรมาให้กับพี่ๆนะในส่วนของตัวรถมือสองทุกคัน สนใจรถคันนี้นะครับทำง่ายๆทักหาวีเลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์นี้โทรได้ไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกับเจ้า isuzu สามจุดศูนย์ ตัว Navi ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน isuzu mux สามจุดศูนย์ Navi ตัวนี้นะครับผมเลขไมล์เพียงแสนกับ สองพัน เท่านั้นกับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็โทรหาพี่วีที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด แล้วเจอกับพี่วีในพี่วีรถดีเกรด A กลับมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมแบบนี้ทุกวันแน่นอนครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ